เอาละครับผมก็ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันดีกว่าครับผมทุกคนโอ้โหอ่ะเราจะมาสร้างบ้านกันก่อนอื่นเลย เราจะทำการ เนี่ยเคลียร์ดินตรงนี้ให้หมดเลย เราจะ ถางตรงนี้ให้มันเรียบไปเลย โอเคแล้วเราก็จะสร้างบ้านกันบริเวณนี้เลยครับผมเนี่ย เราจะ โละบ้านที่ออก <laughs> หลังเนี้ยเราจะโละออกหมดเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่าเก็บไว้ดีวะเดี๋ยว หรือว่าเราจะสร้างเป็นแบบ บ้านติดภูเขาอะไรประมาณเนี้ย น่าสนใจว่ะทุกคน นี่ไง แบบสร้างติดภูเขาเลย เฮ้ยมันน่าสนใจว่ะเฮ้ยไม่เอาละสร้างแบบนี้ดีกว่า เราจะสร้างบ้านแบบ ติดภูเขาดีกว่าเราสร้างบ้านติดภูเขากัน ติดทางขอบๆเลยอะนะขอบนั่นเลยนะ <laughs> มาก่อนอื่นเราจะทำการตัดไม้ มา ตัดไม้ก่อนเลยผมอะนี่ต้นไม้เยอะแยะมากมายบอกเลยคือของเต็มตัวว่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหของเต็มตัวเลยเดี๋ยวต้องทำ ที่เก็บของก่อนแล้วกัน จัดมา ที่เก็บของเอ้ยเรายังไม่ได้อัปเกรดเหรอ เอาจริงดิ อัปเกรด สวย โอเคเราอัปเกรดเรียบร้อยมา ทำการ วาง ของที่เราต้องใช้ อันนี้ต้องใช้แล้วก็เตาเผา ใช่เราต้องใช้เตาเผาด้วย โอเค แล้วก็หีบเก็บของครับผม เอ๊ะมีหีบเก็บของขั้น2ไหมอ่ะ มีแค่นี้เหรอหีบเก็บของอ่ะ โอ้เราใช้เหล็กว่ะโอเคเราเอานี่ก็ได้มาสักหนึ่งกล่อง โอเค แล้วก็จะวางเลย วางมันตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยสร้างแล้วกันเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกันมืด ติดไฟซะหน่อย โอเค กดตัว Q หรือการหมุนนะครับผม ทางไหนข้างหน้าหลังวะ โอเคนี่ก็วางไป โอเคมา ฝากทั้งหมดเลยผมอะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคมีที่ว่างประมาณนี้ก็น่าจะเหลือเฟือละเดี๋ยวขอวางนี่ก่อนแล้วกัน อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะอ่ะวางไป โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะเปลี่ยนเซตอาวุธกันก่อนเว้ยเราค่อยสร้างบ้านอ่ะ เราจะเปลี่ยนเซตอาวุธของเราก่อน นี่ ผมโคตรอยากได้เลย อันนี้ผมก็สามารถทำได้แล้ว อันนี้ผมต้องการเก็บนี่ว่ะ ผมจะไปหาเก็บนี่เว้ย จะเอาอาชิ้นนี้เว้ย อาวุธอย่างอื่นมันไม่เฟี้ยวว่ะ <laughs> มันไม่ชอบ มันไม่เฟี้ยวว่ะ มัน ยังไงดีวะ โอ้โห แบบนี้เฟี้ยวสุด นี่เฟี้ยวสุดแล้ว เฟี้ยวสุดแล้ว ธาตุไฟ ธาตุใบไม้ ธาตุไฟ โอเค มีดสั้นธาตุไฟแบบต่อเนื่อง แหลมจัดจัด มา เผาก่อนเลย ผมมันจะเอาอาวุธก่อนเว้ย เตาเผา นี่ไง โอเค ได้ละ เผามาสัก4สัก10ก็ได้ อ่ะ สัก12 12 14 อ่ะ 16 อ่ะ 20 เลยแล้วกัน <laughs> โอเค เหลือเฟือ มันเหลือเฟือ พอเราเผาเสร็จแล้วก็จะ โอ้ เสียงเตาเผามันดังจังวะ โอ้โห อย่างดังเลยให้ตายเถอะ ไหม้บ้านแล้วมั้งเนี่ย เราดูชุดก่อนดีกว่า ผมว่าเราสามารถสร้างแบบไหนได้บ้าง แบบนี้เหรอ ค่อนข้างดีหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดู ของพวกนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แบบนี้ก็ถือว่าดีสุดแล้วนะครับผม ต้องการกระดูกแล้วก็ฝ้าย ซึ่งผมไม่มีฝ้าย ผมไปตามหาฝ้ายก่อนแล้วกัน นี่ไง เจอละ เดี๋ยวครับ ตามหาฝ้ายสักครู่หนึ่ง มาเราได้ฝ้ายมาพร้อมพอควันละ 40 อัน โอ้โห เหลือเฟือ เดี๋ยวเอาของออกจากกล่องก่อนแล้วกัน กระดูกใช่ไหม โอเค เอาอย่างอื่นแทนไปก่อนแล้วกัน โพชั่นเนี่ยเอาแทนไปเลย แล้วก็เก็บนี่มา สวย มา ประดิษฐ์ชุดกันเลยดีกว่าผม มา เราจะใส่เซตใหม่กันนะผม เราจะใส่เป็นเซตนี้กันเลย ผมลืมอันนี้ไฟแล้ว อันนี้ไฟก่อนแล้วกัน โอเค มา เอามาให้หมดทุกอันเลยครับผม ได้แค่นี้เหรอ เอาจริงดิ 13เองเหรอ หน่อยแท้ <laughs> โอ้ มีเศษลงเหลืออันนึง มา 14 อันนะผม เรามาทำชุดเกราะกัน นี่ดีกว่า จัดเลย โจมตีที่เข้าพลังชีวิต แทงข้างหลัง โอเค เซตนี้ แจ่มพอควร แล้วก็จะเป็นอาวุธเลยครับผม ต้องใช้ไม้ มาตัดไม้ต่อ <laughs> ตัดไม้สักหน่อยนึงก่อนแล้วกัน อ่ะ น่าจะพอมั้ง น่าจะพอละโอเค เราจะมาเปลี่ยนชุดกันเว้ย มา เอ้ย ผิด อันนี้ดิ อาวุธ จัดไป เรียบร้อยครับผม เราได้อาวุธใหม่ละ โอ้โห อาวุธใหม่ของเรา ไหนดูซิ ว้า นี่ไง อาวุธใหม่ของเรา ธาตุไฟซะด้วย ไหนลองทดสอบ ปึ๊บ โอ้โห แหลมจะจัด แหลมจะจัด อ่ะ ผงนี่เลย มาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ มาลองเทสอาวุธหน่อยแล้วกัน โอ้โห แหลมจะจัดอาวุธใหม่ของเรา ไป เราจะทำการสร้างบ้านกันดีกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าจะสร้างบ้านแบบไหนนะ ผมลืม สร้างบ้านตามภูเขาเหรอ เหรอ ผมบอกงั้นเหรอวะ <laughs> จะสร้างไงเดี๋ยวมาสร้างบ้านตามภูเขาเนี่ย ไม่ดีมาก ไม่ดีมากสร้างบ้านตามภูเขา มา ลองเลยแล้วกัน จัดเลยแล้วกันผมอะ ก่อนอื่นเลยครับผม เราจะ ใส่ชุดก่อน โอเค วู้ จำเลย ใส่ชุดเสร็จแล้ว เราก็ จะมาวางไม้ เป็นทางขึ้นตรงนี้มาเลยครับผม น่าสนใจ มั้ง น่าสนใจไหมเนี่ย <laughs> นะ มา อ่ะ เอาไง เอากันเลย สร้างบ้านสไตล์มั่วๆของเรา จัดไป ก่อนอื่นเราจะมาตัดไม้สักแป๊บนึงก่อนนะผม เดี๋ยวตัด อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ ขุดดินก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เป็นศูนย์กลางนั่นนะตรงนี้เป็นศูนย์กลาง ตรงนี้เป็นศูนย์กลางเว้ยเราก็จะขุดดินกันเว้ย โอเคเดี๋ยวขุดดินก่อนสักครู่หนึ่งนะผมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนี่คือพื้นที่ที่ผมจะสร้างบ้านนะผมทั้งหมดนี้เลยแล้วกันเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะสร้างบ้านประมาณตรงนี้ พระจันทร์เหรอ เฮ้ย อหย่างวะ เดี๋ยวอะไรวะมันคือเมฆเหรอมันคือเงาเมฆเหรอเนี่ย เอาซะเป็นรูปเลย <laughs> เดี๋ยววะแล้วมันเงามาอยู่มันมาจากตรงไหนเนี่ย นี่หรือเปล่า <laughs> ช่างมันแล้วกันครับผมถือว่าตอนนี้เราก็ได้ที่สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะวางโครงบ้านสักนิดสักหน่อยแล้วกันผมเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนแล้วกันผมอะ ทุกคน ผมร่างบ้านไว้แป๊บนึงอะแต่ผมลืมอัดเว้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมร่างบ้านมาแล้วแต่ผมลืมอัด โอเค <laughs> อะไรของผมวะพูดคนเดียวตั้งนาน ไอ้เราก็พูดอยู่ตั้งนานพอมาดูอีกทีเอาลืมอัดเฉยเลย แม่ เดี๋ยว แบบบ้านผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวขอวางอันนี้อีกชั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคอันนี้ก็ออกไป อันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมเล็กๆถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยเปิดทรัพยากร นี่ก็คือบ้านที่ผมร่างไว้นะผมประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าจะเอาเป็นตรง นี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าของเรานะครับผม เดี๋ยวขอวางไม้ไว้ข้างในก่อนแล้วกัน
อ่ะ โอเคโอเค ปั๊บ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  ตรงนี้เป็นพื้นไม้ของเรา มีแค่พื้นเดียวก็พื้นเดียวไปแหละผมตอนแรกจะเอาหินเว้ยแต่ว่าหินไม่พอเว้ยเป็นอะไรที่หายากมาก กครับผมหินในเกมนี้น้อยมากจริงๆผมก็เลยเอาเป็นไม้ดีกว่าสร้างบ้านเป็นไม้แหละประหยัดงบดีเออผมยังไม่ได้ทำพื้นที่ปลูกต้นไม้เลย เดี๋ยวไปตรงหลังนู่นแล้วกันพื้นที่ปลูกต้นไม้ของเรานะผม โอเคเอามา ใส่ไปนี่โอเคใส่ไปใส่ไปใส่ไปเยอะเลยดีนะตัดไม้มาเยอะตัดไม้มาหมดตรงเลยเอาแบบไม่มีที่ให้เกิดเลย คลิกคลิกคลิกรัวคลิกรัว โอเค ประมาณนี้แหละเฮ้ยอะไรวะเอ้ามันหาเรื่องวะมันหาเรื่องวะมันจับ monster พวกนี้มันหาเรื่องวะ มาให้หมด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  เอาจะเลื่อนเลยโอ้โหตอนนี้จะเวล9แล้วเนี่ยจากเวล6เนี่ยไปหามอนกับต้นไม้ตีมอนอยู่อย่างนี้จนเวลจนจะเวล9แล้วนี่มาดิมาดิมาเวล9เลยมาผมชอบให้มันเวล9เลยแล้วกันมาเวล9ละอีกไม่กี่ตัวไม่กี่ตัวเองมาครับผมเอ๊บมา เออเวล9แล้วจะ9แล้ว9แล้ว มาอยู่ไหนอีกอยู่นี่เหรอมาดิมาให้หมดมาให้หมดอย่าได้กลัวอย่าได้เกรงอย่ามาจับไปจับไปจับไปสวยเร็วเลือดสวยโอเคเวล9ที่เรียบร้อยครับผม ใส่ไปโอเค ใส่เถอะมาฟาร์มพื้นต่อเลย
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นประตูของเรา โอเค มา เสร็จละ นี่คือรูปแบบบ้านที่ผมจะสร้างนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ทำ2ชั้นนะครับผม ใช่ใช่ผมทำ2ชั้นเว้ย ผมว่าผมทำไว้ก่อน ทำก่อนเลยดีกว่า
2 3 4 5 6เอาสัก6โอเคกำลังพอดีใส่ไป1 2 3 4 5 6ประมาณนี้กันโอเค โอเค โอเคเลย นี่เลยเสาตั้งขึ้นนี้ ถูกต้องที่สุด เยี่ยม อีหยังนี่ ลงมา เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย ประมาณนี้เลยครับผมที่ผมจะสร้างนะ
โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็น่าจะเท่านี้แหละมั้ง คลิปนี้ไม่น่าจะมีแล้วมาจะมาร่างบ้าน ร่างแบบบ้านแล้วก็จะสร้าง นะผม ตอนแรกกะว่าจะสร้างแหละแต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันจะนานเกินไป <laughs> ก็เลยร่างแบบไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาสร้างแล้วกันนะผม เดี๋ยวจะผมจะค่อยๆสร้างไปแล้วกันนะผมบ้านอ่ะผมจะไม่รีบหรอก แต่ตอนนี้เอาไม้ก่อนแล้วกัน <laughs> เออเออพอดีพอดี กดคลิกรัวๆอ่ะ เดี๋ยวขอวางเสาเสร็จก่อนแล้วก็จะน่าจะพอละพอวางเสาเสร็จแล้วอ่ะ ใช่น่าจะพอแล้วล่ะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกโอเคหนึ่งสอง อ้าวหมดแล้วเหรอ เอาจริงดิ อ๋อไม่ไม่ไม่ สองสามสี่ สี่ ห้า หก ประมาณนี้เลย แล้วก็อ่ะเจ็ดดีกว่าโอเคเจ็ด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 ดีกว่า ปั๊บ ประมาณนี้เลยครับผม
นี่แหละนี่แหละที่ต้องการ ค่อยๆสร้างไปค่อยๆสร้างไป โอเค โอเค นี่ละได้ละได้โครงบ้านของเราเรียบร้อยสำหรับชั้นแรกเดี๋ยวเราจะต่อไปที่ชั้นที่สอง ใส่ไปวางวางยาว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 เลย โอเค ปึ๊บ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 ปั๊บเยี่ยม เยี่ยม โอ้ยเลย โอเค เฮ้ยถือว่าสวยนะ ผมจะสร้างให้สวยๆนะครับผม ไม่รู้จะสวยไหมนะแต่ก็จะเอาให้สวยที่สุดแล้วกัน <laughs> โอเคโอเคโอเคประมาณนี้ แจ่มนี่คือโครงบ้านของเราใช่นี่คือโครงบ้านของเรา
ชั้นสองเหรอชั้นสองเดี๋ยวชั้นสองนะผมจะเอาตรง บริเวณตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเป็นดาดฟ้าแล้วกันเนี่ยผมจะ กั้นตรงนี้ไว้เว้ยใช่ผมจะกั้นตรงนี้เว้ย ส่วนฝั่งนู้นจะเอาเป็นดาดฟ้าเว้ยทุกคนดาดฟ้าใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึง ประมาณนั้นแหละ <laughs> ประตูตรงนี้โอเคตรงแล้วก็ทางเข้ามาโอเค แบบนี้น่าจะแจ่มแจ่มพอควรโอเคคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะผม <laughs> มีเท่านี้แหละโอเคบายนะครับผมมาเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย